สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Elite Lord of Alliance นะคะ ก็เป็นเกมที่เพิ่ง Open Beta ไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนสดๆร้อนๆเลย วันนี้เราจะมารีวิวอาชีพแล้วก็เผ่าแต่ละตัวกันก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามีอาชีพอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเลือกอาชีพเลือกเผ่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมี Blood Knight นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสายป้องกันสายแท้งนั่นเอง อาวุธที่จะใช้ก็มี 3 แบบ เดี๋ยวเราจะไปบอกกันอีกที ก็พูดเรียกกันง่ายๆว่าเป็นดาบโล่แล้วกันเนาะ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสาย mage ขาดไม่ได้เลยนะ 2 สายนี้ สายนี้ก็จะเน้นไปทางพลังโจมตีที่รุนแรงนะคะ แล้วก็เป็นการโจมตีระยะไกล
แบบใช้ธาตุนั่นเอง
ต่อมาอาชีพ sniper sniper เนี่ยก็จะเป็นสายหลอยยืนอยู่หลังๆอะไรประมาณนี้ก็เป็น อาชีพที่น่าเล่นนะ เป็นอาชีพที่โจมตีแรง มีการโจมตีแล้วก็ control เป็นหลักเนี่ยดูจากกราฟที่เขามีมานะคะ ความยากระดับ 2 ดาว โอเค เรามาดูอีกอาชีพหนึ่ง อาชีพนี้ชื่อว่า อ่านยากมากเลยอะ Psychic โอเค Psychic เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเรียกว่าสายพระละกัน เพราะว่ามันสามารถ heal ได้ buff ได้ stun ได้ เป็นอีกตัวที่น่าเล่นพอสมควรเลย ก็จะเน้นไปทางการป้องกัน มันน่าจะมาทางรอดชีวิตปะ เพราะว่ามันฮิลได้อะไรแบบเนี้ย อ่ะ ก็แล้วแต่เกมละกัน แล้วก็อาชีพสุดท้าย อันนี้พิเศษหน่อย อาชีพเนี้ยเผ่าเดียวที่จะสามารถเล่นได้ก็คือเผ่านารุนั่นเอง ซึ่งเผ่านารุเนี่ยก็จะเป็นเผ่าเลสเบี้ยน ไม่ใช่ สวยงามนะคะ Assassin Warrior เนี่ยก็ จะใช้หลายอย่าง มีทั้งมีดสั้น สนับมือ เคียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่จากล่างไปบนละกัน เพราะว่าเราพูดถึงนารุไปแล้ว โอเค เผ่าต่อไป ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ ชื่อเผ่าว่าเซเปียน จะมีกลิ่นอายแนวแนว Dark Elf ถ้าใครเล่นเกมหลายๆเกมมันก็จะมี Dark Elf ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นอะเป็นเหมือนแบบเป็นตัวร้ายออกแนวหน้าโหดๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยประมาณนี้นะคะ เผ่าลีลูเนี่ยเป็นเผ่าเอลฟ์ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอีกอย่างจำไม่ได้แล้ว รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ ไปหาอ่านกันเอาเองอย่างที่บอก เพราะว่าจะไม่อ่านมันเป็นเหมือนแบบประวัติอะไรเล็กๆน้อยๆในเกมอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ทุกเกมจะต้องมี อันนี้เขาเรียกว่าเผ่าคาตุ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยเกมไว้ล่วงหน้าเลยละกัน เผ่าคาตุเนี่ยก็คือเผ่ามนุษย์นั่นเอง ดูจากง่ายๆรูปลักษณ์ต่างๆ หน้าตานะคะ ตัวเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราลองแต่งผมแต่งหน้าให้ดูก่อน ก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ผมนี่ก็ เยอะ ใครที่ชอบเกมอะไรประมาณเนี้ย แต่งตัวเยอะๆ แต่งตัวเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เลือกแล้วเลือกอีก ก็ แนะนำว่าสามารถเล่นได้ ผมก็มีให้เลือก 10 กว่าสีนะคะ หน้าก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบมาก หน้าหวาน หน้าแบ๊ว หน้าร้าย หน้าง่วง หน้ามึน หน้างง น่ารัก เยอะแยะไปหมดนะคะ ตัดสินใจยากมากอะ หน้านี้ก็น่ารักนะ แบ๊วอะ เห็นไหม มีตั้ง 28 หน้า โอเค เดี๋ยวเลือกไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู skill กันว่าแต่ละอาชีพแต่ละเผ่าเนี่ย มันมี skill อะไรยังไงบ้างแล้วกันนะคะ สำหรับ Assassin Warrior นะคะ ก็จะมีอาวุธทั้งหมด 3 แบบ มีเคียวที่ถืออยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็ F2 ก็จะเป็นสนับมือนะคะ F3 ก็จะเป็น มีดสั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill ของมีดสั้นตอนนี้ skill แรกเนี่ยก็คือโจมตีศัตรูภายในด้านหน้าเนี่ย6รัศมี 6 เมตร หากโจมตีสำเร็จค่าหลบหลีก critical ของศัตรู 5% เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็อันที่2 อันนี้เป็น skill Blink นะคะ พุ่งเข้าไปหาศัตรูในระยะ 5 เมตร แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู 50% เป็นเวลา 5 วินาทีด้วย skill ที่ 3 เป็น skill ยับยั้งศัตรูในรัศมี 3 เมตร ซึ่งเคลื่อนที่ช้าลง 3 วินาที เมื่อศัตรูถูกยับยั้งจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง skill อันนี้ดูแล้วกันเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองอีกทีนึง บิงนะคะ สับขาหลอก เขาเรียก skill สับขาหลอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดู F2 นี่จะเป็นสนับมือนะคะ ใช้สนับมือเป็นอาวุธ อันนี้ skill แรกจะเป็น skill โจมตีในระยะ 3 เมตร เมื่อโจมตีสำเร็จศัตรูก็จะติดสถานะเลือดไหลเป็นเวลา 10 วินาที ซึ่งจะสร้างความเสียหาย 90% ของพลังโจมตี มีผลถูกทับซ้อนสูงสุด 5 ครั้งเลยเหรอ โอเค สกิลที่2ของสนับมืออันนี้นะคะ ก็เป็นการยิงดาบ3เล่มเป็นแถว ดาบกลุ่มสุดท้ายจะทะลุศัตรู ลดความเคลื่อนที่ อ๋อ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% เป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู คือถ้าศัตรูยังไม่ตายแล้วเราไม่เปลี่ยนไปใช้สกิลอื่นเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะ ให้ คลิกซ้ายเอา คลิกซ้ายจะเป็นการตีสดนั่นเอง ตีแบบธรรมดา เดี๋ยวเรามาดู เคียว โอเค ตอนนี้เคียวเปิดมาแค่สกิลเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้า level up เนี่ย มันก็จะเพิ่มสกิลมาให้ เดี๋ยวอันนี้จะรีวิวพวกสกิลพื้นฐานที่ ได้มาตอนเริ่มเล่นละกัน เผื่อใครอยากรู้อะไรอย่างนี้นะ สกิลแรกของเคียวนะคะ เป็นสกิลที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งภายในรัศมี 4 เมตร เป็นเวลา 3 วินั่นเอง ก็คือแช่แข็งหมู่นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ สกิลมันเพิ่งอัพมา มันก็ ไม่ได้นานมาก เดี๋ยวเราจะใช้สกิลแช่แข็งไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สกิลของมีดสั้นเนี่ยมาไว้สู้อีกทีนึง เดี๋ยวเราลองดูนะ มันก็จะเห็นได้ชัดแหละ มันก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบแช่แข็ง ประมาณนี้นะคะ สกิลค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควร ใครที่นิ้วพลิ้วๆนี่ น่าจะโอเคเลยแหละ สำหรับ Blood Knight นะคะ ก็จะมี3อาวุธเช่นกันนะคะ อย่างอาวุธที่ใส่อยู่ที่เห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นดาบใหญ่นะคะ แล้วก็ ถ้ากด F2 ไปก็จะเป็นดาบคู่นะคะ ที่ถืออยู่ แล้วก็ อันแรกก็จะเป็น ดาบโล่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลกัน สกิลแรกของดาบโล่เป็นสกิลโจมตีศัตรูทุกด้านนะคะ ในรัศมี 5 เมตรนะคะ ก็เป็นสกิลหมู่นะซะส่วนใหญ่ สกิลที่2เป็นสกิล stun ศัตรูภายในรัศมี 2 เมตรนะคะ เป็นเวลา 2 วิ ศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าโจมตีได้นะคะ แล้วก็สกิลที่3เป็นสกิลที่พุ่งเข้าไปในด้านหน้าในระยะ 5 เมตรนะคะ โจมตีศัตรูทุกตัวระหว่างทาง แล้วก็ stun ศัตรูเป็นระยะเวลา 2 วินั่นเองนะคะ สกิลของดาบคู่นะคะทำให้ศัตรูล้มลงภายในรัศมี 4 เมตร เป็นเวลา 2 วินาที สกิลที่โอ้ยกดผิด ตาย กดปล่อยไปแล้ว สกิลที่2เป็นสกิลเพิ่มพลังการโจมตี ทะลุให้กับ Sword Energy 2 ครั้ง แล้วก็ อันที่3สกิลใหม่ยังไม่มีเพิ่มนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเวล3นะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ มารีวิวสกิลเบื้องต้นให้ดูก่อน อันที่3ดาบใหญ่จะเป็นสกิลที่ทำให้ศัตรูภายในรัศมี 4 เมตรนะคะ กระเด็นออกไป เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้ก่อนก็ได้ ดูว่ากระเด็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตีสดไปก่อนชุดหนึ่ง สำหรับ อันนี้ เป็นสกิลดาบคู่ เดี๋ยวเรามาลอง นะคะ ศัตรูก็จะล้มลงไปแบบที่เห็นเมื่อกี้นี้ อันที่3ก็คืออันแรกนี่แหละ ดาบโล่ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ สตันหมู่ แล้วก็พุ่งเข้าไป ก็โอเคนะ ต่อไปมาเป็นอาชีพเมจนะคะ เมจก็จะมีอาวุธเป็นคาถานั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็คือ เมจเนี่ย เมจเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องธาตุนะคะ สกิลของ F1 ในช่อง F1 นี้นะคะ ก็จะเป็นสกิลที่เกี่ยวกับธาตุไฟหมดเลย ก็จะใช้คาถาตามปกติ ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็ F2 เนี่ยก็จะยังใช้คาถาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสกิลน้ำแข็งนั่นเองนะคะ แล้วก็ F3 เนี่ยก็จะออกเป็นแนวแบบพัดอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นสกิลสายฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลแรกกันดีกว่าว่ามีสกิลอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นการยิงไฟออกมานะคะ แล้วก็สามารถเจาะเกราะของศัตรูได้ เป็นสกิลหมู่นะคะ เป็นแบบโจมตีไกลเนาะ แล้วก็สกิลที่2 เป็นสกิลที่ ใช้กับศัตรูที่อยู่ข้างหน้า ผู้เล่นที่อยู่ในรัศมี 5 เมตร แล้วก็ ศัตรูเนี่ยก็จะกระเด็นออกไป ในระยะ 6 เมตรนะคะ แล้วก็ กดผิด แล้วก็สกิลที่3เนี่ยเป็นการยิงลูกไฟออกไปเหมือนกัน แต่เป็นแบบวงกว้างนะคะ ออกไป 5 เมตร เดี๋ยวเรามาดูสกิลน้ำแข็งเป็นยังไง สกิลนี้นะคะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 4 เมตร ล้มลงไปเป็นระยะเวลา 2 วินั่นเองนะคะ สกิลที่ 2 ของน้ำแข็งนะคะ ก็เป็นสกิลที่โจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าผู้เล่นระยะ 7 เมตรนั่นเอง ตอนนี้สกิลสายฟ้านะ มีมาแค่สกิลเดียว stun ศัตรูที่อยู่ใน รัศมี 5 เมตรนะคะ เป็นเวลา 2 วิ เดี๋ยวเรามาลองดูสกิลแรกก่อนแล้วกันเนาะ สกิลแรกก็จะเป็นไฟใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นการผลักศัตรูออกไป เป็นสกิลที่แรงมาก นี่เรายังไม่ได้ใช้สกิลที่3นะ 2 สกิลก็ตายแล้วอะ สกิลที่3ก็เป็นแบบนี้ เรามาดูสกิลน้ำแข็งนะคะ ล้มลงไป2วิ เดี๋ยวเรามาใช้สกิลที่3แล้วก็สลับไปใช้สกิลที่1นะ เพราะว่าคอมโบเดียวคงไม่ตาย นี่นะคะ stun หมู่ เมื่อกี้ลืมล็อกเป้า คือถ้าเราไม่ได้กดล็อกเป้า คือเราไม่ได้กดคลิกซ้ายไว้ที่ศัตรูเนี่ย มันก็จะยิงมั่ว ประมาณนั้น ต่อไปเรามาดูสกิลของ sniper กันนะคะ sniper เนี่ยก็จะมีอาวุธ 3 แบบเช่นเคยนะคะ แบบแรกที่ถืออยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะคะ แล้วก็แบบที่2จะเป็นไรเฟิล ก็เป็นถือปืนอันเล็กลงนะคะ แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นธนู เดี๋ยวเรามาดู ชื่อแต่ละสกิลกันเลยดีกว่าว่าแต่ละสกิลเนี่ยทำอะไรได้บ้าง สกิลที่1ของปืนใหญ่นะคะ เป็นสกิลที่เมื่อโจมตีเข้าเป้าจะเกิดการระเบิดในรัศมี 2 เมตร ก็คือเป็นสกิลหมู่นั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่2เป็นโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างหน้าในรัศมี 8 เมตร แล้วก็ทำให้เกิด การระเบิดอีก 3 ครั้ง เพื่อเพิ่มความเสียหายมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็สกิลที่3 เป็นสกิลที่ทำให้ศัตรูที่อยู่ในรัศมี 4 เมตรนะคะ ถอยออกไป ก็คือกระเด็นออกไปนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลของไรเฟิลกัน ไรเฟิลเนี่ย สกิลแรกทำให้ศัตรูในรัศมี 4 เมตร กระเด็นไปอยู่ใน รัศมี 5 เมตรนะคะ แล้วก็สกิลที่2เนี่ย เป็นการยิงกระสุนเน็ตใส่ศัตรูสามารถทำให้ศัตรูที่อยู่ในรัศมี 2 เมตร ไม่เคลื่อนที่ไปก็คือเหมือนจะเป็นตะข่าย เหมือนเป็นแบบยิงตะข่ายออกไปเพื่อที่จะล็อกขาศัตรูนั่นเองนะคะ แล้วก็สกิล ของธนูสกิลแรกจะเป็น สกิลที่ทำให้ศัตรูที่อยู่ในรัศมี 5 เมตรกระเด็นออกไปนะคะ เป็นเวลา 2 วิ แล้วก็เมื่อกระเด็นออกไปเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตามนั้น เดี๋ยวเรามาลองดู สกิลของปืนใหญ่กันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง จริงๆจะบอกว่า มันเหมือนมันไม่ได้ คือศัตรูอ่ะไม่ได้กระเด็นออกไป แต่เราอ่ะเหมือนเราอ่ะถูกถีบออกมามากกว่าในความรู้สึก เนี่ยลองดูอันนี้ สกิลเนี้ยมันเขียนว่า ทำให้ศัตรูที่อยู่ในรัศมี 4 เมตร ถอยออกไป อยู่ในที่ 5 เมตรเหรอ ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวนะ ข้างล่างเขียนว่าอะไร ผู้เล่นถอยหลบ อ๋อ เหมือนสกิลเนี้ยเอาไว้ถอยหลบก็ได้ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองหาตีตัวที่ ไม่มีคนตีกัน เนี่ย มันหลบแบบเนี้ย ก็โอเคนะ Assassin จะมี blink ใช่ไหม blink หนี อันนี้ blink หลบ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดู sniper เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะใช้ skill 2ก่อนดีกว่า เพราะว่า skill ที่2มันเป็นตาข่ายใช่ไหม มันบอกงั้น ประมาณนี้ มันแค่ตัวเดียวล่ะ ถึงตอนนี้ skill มันยังไม่แรงมาก แต่มันก็โอเคนะ สำหรับคนที่เล่นเป็น นะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูธนูมั่ง กระโดดยิง กระโดดยิง ก็โอเคอยู่ ถึงซาวธนูมันจะ แหมะแหมะแหมะ <laughs> อธิบายไงอะ ซาวมันไม่ค่อยสะใจใช่ไหม สำหรับบางคนอาจจะชอบแบบนี้ แต่เราชอบแบบปืนใหญ่นะ ซาวมันดังดีเนี่ย คือถ้าแบบยิงธรรมดามันก็อลังอะ คือมันดูมีอะไรอะ มันดูมีอะไรมากกว่าธนูอะ เนี่ย แหมะ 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 ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนชอบ มันก็ต้องใช้ทางนั้นอะ แต่ละ skill ต่อไปเรามาดู อาชีพ Psychic นะคะ มาดู skill ของมันดีกว่า Psychic เนี่ยก็คืออาชีพหมอนั่นเอง ถ้าจะให้เรียกง่ายๆนะคะ ก็เรียกสายพระละกัน เดี๋ยวเรามาดู อาวุธมีอันแรกเลยก็จะเป็นค้อนนั่นเองนะคะ Holy Spirit แล้วก็อันนี้จะเป็น ดาบโล่เหรอ ประมาณนั้นละมั้ง ดาบโล่นะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไร หอก โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของค้อนก่อนดีกว่า skill แรกนะคะ จะเป็น skill stun ศัตรูในรัศมี 4 เมตรนะคะ เป็นระยะเวลา 2 วินาที แล้วก็ skill ที่ 2 เป็น skill โจมตีศัตรูในระยะ 5 เมตร skill ที่ 3 เนี่ย เป็นการเหวี่ยงค้อนแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปนะคะ เป็นการโจมตีศัตรูในระยะ 3 เมตร แล้วก็การโจมตีเนี้ย มาคือมันจะหมุนหมุน คือมันจะหมุนค้อนตัวเองอ่ะ 3 ครั้ง แล้วก็ในขณะที่เราไล่ skill เนี้ย เราสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน skill นี้ skill แรกนะคะ เป็นการโจมตีศัตรูในรัศมี 4 เมตรจำนวน 2 ครั้ง แล้วก็ skill ที่ 2 คือเป็น skill ที่ยับยั้งศัตรูในระยะ 3 เมตรนะคะ เป็นเวลา 3 วินาที skill แรกของหอกนี่ก็จะเป็นลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูในรัศมี 7 เมตร นั่นเอง ตอนนี้ฮิวมันยังไม่มานะ รู้สึกว่าฮิวจะมาช่วงเวล 4 เวล 5 หรือยังไงเนี่ยแหละ ต้องไปอีก map หนึ่งอะ skill แรกนะคะ stun นี่ stun หมู่ เนี่ย มันจะแบบไวมากเลยอะเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเค stun ก่อน เนี่ย มันหมุนอย่างเงี้ย skill แรงนะ ใครว่าพระไม่แรง ขอนอกเรื่องเกมนิดนึง ถ้าจะบอกว่าพระเกมไหนโกง Dragon Slayer อะแม่งโคตรโกงอะคือถ้าแบบตีติด combo อะติดติดติดเรื่อยๆอะคือ skill มันใช้ได้เรื่อยๆอะคือมันไม่มี cooldown อะโคตรเกรียนอะแต่ทุกวันนี้เลิกเล่นไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันปรับหรือยัง แต่เมื่อก่อนอะมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ใครว่าหมอไม่โหดนะ โคตรโหดเลย heal ก็ได้ combo skill ก็ได้ โอ้โห คือแบบไม่มี cooldown อะแล้วสุดท้ายอะหลังๆมา รู้สึกว่าตอนที่เขา open beta กันไปแล้วอะคือคนแม่งเล่นกันแต่หมออะคือมองไปเนี่ย ในแผนที่อะคือมีแต่คนเล่นหมอเล่นหมอทางนั้นเลยอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูหมายมัวโมเมื่อกี้ นี่เป็น skill ของดาบโล่โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู skill หอก เนี่ยมันจะหนืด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 มันจะเดินช้า โอเค เรียบร้อย จริงๆ สกิลมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ ก็ อันนี้จะเป็นพวกสกิลพื้นฐานที่มันมาตั้งแต่เริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มารีวิวให้ดูกัน เผื่อใครบางคนที่ยังแบบ จะเล่นดีไหม ลองมาดูก่อนว่าโอเคไหม ถามว่าภาพดี ภาพสวยไหม ก็โอเคนะคะ ภาพไม่ได้น่าเกลียด ถือว่าโอเคอะ โอเคในระดับหนึ่ง ภาพสวยดีนะคะ ก็ ถ้าจะบอกว่าเต็ม10ขอให้สัก 7-8 ละกัน ถือว่าเล่นได้ โอเค แต่ติดอย่างเดียว ที่เคืองมากเลย มืออุบาทมาก แล้วมือแม่งเป็นอย่างนี้ทุกอาชีพอะ คือทุกเผ่าอะ มือมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ที่รู้คือแบบ มืออีเผ่าเซเปียนเนี่ย แล้วมันมาอยู่ในตัวผู้หญิงอะ คือหน้าสวยแต่แบบมือเป็นอย่างเงี้ย คือรับไม่ได้ โอ้ คือต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วมันแบบดูใหญ่ๆใช่ป่ะ มันยังดูแบบเนียนๆ กลมกลืน กูให้อภัย แต่แบบพอสร้างตัวมานี่คือตกใจมาก ทำไมมือมันเป็นอย่างนี้วะ ถ้ามันบั๊กหรือมันอะไรหรือว่ามันเป็นเฉพาะเรายังไงก็มาบอกแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูน่าเกลียดจริงๆ โอเค เดี๋ยว จบอันนี้ไปก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง part หน้ามาดูอีกทีว่าจะเล่นอะไรต่อดี โอเค บ๊ายบาย